ทำการเกินกำลังหนึ่งในสาเหตุการเกิดโรคของแพทย์แผนไทย แล้วการทำงานเกินกำลังหมายถึงอะไร มาฟังคลิปนี้กันค่ะ การทำการนะคะ หมายถึงการที่เราใช้ความคิดหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ เกินกำลังนะคะ ในที่นี้เราจะหมายถึงการทำที่มากเกินไป นานเกินไป หรือว่าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะ การทำการเกินกำลังนะคะ จึงหมายถึงการที่ใช้ความคิดหรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่มากเกินไป นานเกินไป หรือว่าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ อย่างเช่นตามนี้ค่ะ สมมุติปกติเราทำงานแต่ช่วงเวลากลางวันนะคะ แล้วในวันนั้นงานเยอะเราทำงานไม่ทันและเราไปทำงานช่วงเวลากลางคืนเพิ่มเติมค่ะ หรือในบางคนนะคะ ยกของหนักวันหนึ่ง5 กิโลกรัมค่ะ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเราต้องไปยก 8 กิโลกรัมนะคะ หรือในบางเคสค่ะ ก็อย่างเช่น เราทำงานหน้าคอมนะคะ นานเป็นประจำ 6 ชั่วโมง หรือว่า 7 ชั่วโมง แต่ในวันนั้นเราทำงาน 8 ชั่วโมงค่ะ ก็อันนี้ก็จะนับว่าเป็นการทำการเกินกำลังนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทำการเกินกำลังค่ะ เป็นการกระตุ้นระบบธาตุลมและไฟให้ทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ